ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุคน มาพอกันนะครับกับคลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวจะเอ่อเป็นจุดสรุปล่างนะครับสรุปล่างให้ <coughs> และแต่ก่อนผมจะให้เลขไปเป็นแบบนี้นะครับนี่ชุดนี้นะ เป็นชุดนี้ที่นี่สิมาสรุปนะครับ ตัดจากดับจากเด่นน้ำหรือว่าผู้ใดสิเรียนชุดนี้ก็เรียนเรียนได้นะครับนะ ผมตัดจากดับจากเด่นน้ำนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นมันก่อนเด้อเดี๋ยว <coughs> เด่นตัวแรกกันนี่แหละนะครับ สอง สาม เจ็ด เป็นเท่าไรนี่ เป็นห้า ห้ากับเจ็ดเป็นสอง นั่นก็จะเด่นอยู่ ตัวแรกนะครับเด่นอยู่ที่สอง สาม สี่นะเป็นเด่นตัวแรก เด่นตัวที่สองก็คือตัวนี้นะครับ เจ็ด ผมเคยสอนไปไอ้หลายหลายอันละเจ็ด เจ็ด อืมนี่มันจะเป็นเด่นอยู่ประมาณนี้นะครับสอง สาม สี่กับหก เจ็ด แปด เก้านะส่วนมากตัวนี้มันสิมาเป็นหลักสิบที่ผมบอกนะครับ เด่นตัวที่สองก็คือ <coughs> ตัวนี้ นี่หกนี่ เด่นเด่นตัวที่สามก็คือเลขหกกับ หก เจ็ด แปด แน่นอนว่ามันชนกันที่หก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปดเอาหก เจ็ด แปดมาจับกับสอง สาม สี่นะครับ มันจะออกอยู่สี่ แปด สองนะ มันชนกันหก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปดเขาก็เอาหก เจ็ด แปดมาจับกับสอง สาม สี่มันออกแปด สอง วันนี้นะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่ กับสองเป็นหก หก เจ็ด แปด อืม ตัวที่สองก็คือตัวนี้นะครับ แถวที่สองคือกันนี่ สามดึงมาเลย สาม สอง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้ เด่นสุดที่สาม ห้าก็เป็นห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด เห็นเลขชนแล้วก็คือ เลขหกกับเลขเจ็ดนะครับ เอาหกกับเจ็ดมาจับกับสอง สาม สี่ ห้านะ หกกับเจ็ดมาจับกับสอง สาม สี่ ห้า หรือว่าสิเด่นหาน้ำบ่ อ่าผมสิจับให้เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนมาก ตัวนี้มันสิมาหลักหน่วยเนาะมันก็ต้องเป็น อ่า สอง เจ็ด สองเจ็ดเจ็ดสองนั่นละ เป็นซี่ซะนะ กลับน้ำนะครับเจ็ดสองเจ็ดสาม แล้วก็ เอาตัวนี้น้ำ เจ็ดแปด ที่นี่ว่าเจ็ดแปดนี่มันอยู่แถวเดียวกันสูตรนี้มันสิรุดมันก็ยากนะก็เลยว่าเอา จับเป็นเจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดแปดนี่ก็กันไว้นะครับ กันซื้อเพราะว่ามันเข่าแต้มเฮาเจ็ดแปด แล้วก็ ให้เป็น สองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นเลขห้าตัวห้าชุด นะ สามแปดนี่ผมก็ให้ไปแต่แรกแล้วล่ะว่าสามแปดสามเจ็ดนี่ก็ นะมันจะเปลี่ยนจากนี้แต่ว่ามันบ่เข้าแต้มเด้ อ่าเดี๋ยวผมสิเขียนใส่กระดาษไม่ให้นะครับเป็นชุดสรุปแล้ว เดี๋ยวหาปากกาก่อน วันที่อะไรสิบหกธคเนาะ หกสี่ อืม เขียนให้ประจำนั่นแหละแต้มก็ได้ แต้มนะให้เอาแต้มไปลักน้ำก็ได้แต่ว่ามันก็เข้า ยี่สิบเก้า สามสิบงวดแล้วก็ญาติมันรุดนะครับแต้มล่างก็คือ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะแต้มล่าง อ่าแต้มล่าง ที่แต้มล่างอ่าที่ผมเขียนให้เมื่อกี้ที่ผมสรุปให้นะครับ ให้ไปซ้ำนี้นะครับเลขล่าง กะ ผมไม่ได้ปักหลักเด้กะพี่น้องสิกลับบ่กลับเอาก็แล้วแต่นะครับ แต่นี่เป็นสรุปล่างของงวดวันที่สิบหกแล้วนะครับ จริงผมก็ว่าตัวนี้แต่ว่ามันบ่เข้าแต้มไหมไอ้สองตัวนี่ แต่ว่าแต้มมันก็ยี่สิบเก้า สามสิบงวดนะผมก็ญาติมันลดคือกันนะครับแต่ว่ามันเด่นจะก็น่าจะเป็นเจ็ดสอง สองเจ็ด เจ็ดสาม สามเจ็ดนะ ถามมาหา อ่ะ ผมติดให้อีกตัวนึงนะเป็นหกหางซะ เพราะว่าไอ้หามันอยู่สูตรนี้นะนะครับนี่ อาจจะเป็นตัวเดียวก็คืออีกตัวนึงนะ เป็น เจ็ดห้าห้าเจ็ดนั่นแหละเอาเป็นเจ็ดห้าแล้วกัน นะครับหกหางนะครับเป็นสรุปเลขล่าง เบิ่งว่ามันสิมาให้ผมจักตัวบ่ นะ แต่ว่าจังไรกะ ถ้าอันนั้นจริงๆก็ต้อง รอชนเลขบ่ายสองนะครับบ่ายสองโมงนะ ถ้าเลขบ่ายสองมีชนได้นี่กะ สิเน้นไปหางใดหางหนึ่งหางเดียวหรือว่าสองหางเต็มที่นะครับ ต้องรอเลขบ่ายสองโมงก่อนนะ เลขบ่ายสองโมงบ่ผิดหวังดอก <coughs> เข้ามาหลายงวดนะครับ เป็นเลขล่างนะครับสรุปแล้วก็จดเอาแคปเอาแล้วมันติดดับติดเด่นอีหยังก็ว่ากันแต่ว่านี่แหละอย่างที่ผมบอกมันบ่เข้าแต้มนะแต้มมันก็ยี่สิบเก้า สามสิบงวดผมก็ย่านมันหลุดคือกัน แต่ว่ามันเด่นสุดแล้วก็คือเจ็ดสอง เจ็ดสาม นะ ถ้าสองสามมันก็สิมาสูตรเดียวนึงบ่สูตรที่ว่าได้เลขเจ็ดมันสิหลุดบ่ หลุดยากอยู่หน้าเลขเจ็ดนี่ก็ได้ สูตรนี้นะ สูตรอ่า นี่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก มันจะได้หกเจ็ดแปดนะครับสูตรนี้หกเจ็ดแปด แล้วก็สูตรนี้ สูตรหลักสิบบนนี่เพิ่มไปเป็นสามจังหวะนะครับ สิบบนนี่ เพิ่มเป็นสามจังหวะ เดี๋ยวเด้อผมไอ ซูมจังหน่อยก่อน แล้วสูตรนี้กับเขาบ่ทันโดนดอกว่ามันกะ ประมาณ เจ็ดแปด งวดนะไอ สูตรที่ว่าได้ห้าหกเจ็ดนะครับ มันจะเริ่มเข้าตั้งแต่ งวดนี้มั้ง งวดที่อ่าออกเจ็ดห้าศูนย์นี่ นะพี่น้องเห็นเจ็ดห้าศูนย์มันบ่ห้า ก็เป็นห้าหกเจ็ดมันออกเจ็ดเก้า เจ็ดก็เป็นเจ็ดแปดเก้า มันออกที่เก้าศูนย์นะ สาม ก็ต้องเป็นสามสี่ห้าออกแปดสาม เจ็ด นับไปก็เป็นเจ็ดแปดเก้าออกสามแปด เจ็ด เจ็ดแปดเก้าออกเก้าห้า สามเท่ากับสามสี่ห้าออกห้าเจ็ด หก เท่ากับหกเจ็ดแปดออกแปดสองนะครับงวดเมื่อกี้นี่ นะ อืม นี่ กำไรเบิ่งไหมให้เบิ่งอ่าเจ็ด นับไปก็เป็นเจ็ดแปดเก้ามันออกเก้าห้าสามก็เป็นสามสี่ห้ามันออกห้าเจ็ด หกก็เป็นหกเจ็ดแปดมันออกที่แปดสอง งวดนี้นะครับ ห้าเท่ากับห้าหกเจ็ดนะมันก็สีเด่นอยู่ห้าหกเจ็ดอีกทีหนึ่งตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ เด่นห้าหกเจ็ด กับหกเจ็ดแปดจะหกผมบ่ได้จับเด้ผมจับเอาเลขเจ็ดแทนนะครับ หกบ่ได้จับจับเอาเลขเจ็ดแทน หรือไปสิจับเอาหกก็ได้นะครับ อืมเดี๋ยวหายไปไสล่ะ หก หรือไผสิเป็นหกเด่นก็ได้นะครับนะเพราะว่าหกกับเจ็ดมันชนกัน ก็เดี๋ยวแห้งเฮ็ดไปมันก็หลายหลายตัวนะแต่ว่าให้พี่น้องไปไปไอพิจารณาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมเขียนตัวเด่นให้ก่อนก็ได้ เด่นใส่น้ำเนาะเด่น ก็คือ ห้าหกเจ็ด แล้วก็ หกเจ็ดแปด สองสามสี่ห้าอืมเด่นแต่ละแถวกะ นะแต่ผมจับเอาแต่เลขเจ็ดได้เลขหกผมไม่ได้จับอาจจะเป็น หกสองหกสาม หกห้านะครับ ก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่ง ก็โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นชุดสรุปล่างแล้วก็ให้ซื้อตามนี้ถ้าผู้ใด บ่นั่นก็รอเลขบ่ายสองชนบ่ายสองนะครับ ใครซื้อบ่ได้ก็อ่าเข้ามาในไลน์ในกลุ่มผมนะเดี๋ยวสิหาเฮ็ดถ้าไอ้ ซื้อดอก <coughs> แต่มันสิติดเลขอันเขาบอกแค่นั้นแหละอัน อย่างว่าอันก็ บ่ได้อันแบบบ่ขายดอกว่าอันก็ขายคือเก่าละซื้อได้อยู่ อันนี้เป็นเบอร์โทรนะ บ่ต้องโทรเข้ามาเด้ให้เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะคือว่า ไอ ดี ไลน์มันสิมีสองอย่างเด้ แต่ผมเอาเบอร์โทรผมให้เลยนะครับบ่ายสองโมงถ้ามีเลขชนกันกับอ่า เลขสูตรนี้ก็สิเน้นไปแค่หนึ่งหาง สองหางนะเต็มที่กันให้กันให้อีกแค่หนึ่งหางถ้าเกิดว่ามันชนนะครับเน้นได้ ก็โอเค เดี๋ยวสุดท้ายสิแถมเล่าให้ไป <coughs> หาทุนก่อน <coughs> ลาวงวดที่แล้วก็ได้อยู่เด้อเข้าอยู่ งวดก่อนก็ บ่เข้ามั้งงวดก่อนบ่เข้าแต่ว่างวดบ่หันเข้า เข้ามาหลายงวดเติบอยู่ผิดงวดนึงนะครับ อ่าสลับเลขลาว อืมเอาคลิปเดียวให้แล้วไปเลยนะครับ ลาวพัฒพัฒอ่าลาวพัฒนานั่นแหละ <coughs> ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า สี่ห้า สามห้า หกศูนย์ สามหก นะเลขเล่า นะครับ กะจากตัวละแปดตัวนะเลขเล่าที่ออกสองทุ่มครึ่งเด้ ลาวพัฒนานั่นแหละ หมายเลขสี่ตัวเพิ่นก็น่าจะเป็นอ่า สามห้า ห้าเจ็ด โบย สามห้าห้าเจ็ดเพิ่นว่า หรือว่าจะเป็นอ่า ห้าศูนย์ห้าเก้า หมายเลขสี่ตัวเพิ่นเด้นี่ อืมสามตัวก็จะเป็นห้าห้าเจ็ดนะ ศูนย์ห้าเก้า เลขสองตัวออกสามห้าเลขอ่าสองตัวออกห้าศูนย์ ไปสี่นะประมาณนะครับประมาณ อืม ผู้ใดให้ฮอดให้ฮอดเลขสี่ตัวผู้ใด <laughs> เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขสามห้าห้าเจ็ดเพิ่นสิบ่ว่าอยู่บ่ฮึ <laughs> ก็โอเคนะครับเป็นเลขลาวเนาะเลขลาว ก็เอาประมาณนี้นะครับไปซื้อเบิ่งหาทุนซื้อเลขใหญ่เฮาอันนี้ก็เป็นเลขใหญ่ชุดสรุปล่างเดี๋ยวสิมาสรุปบนให้นะครับ มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดวันที่สิบแล้วล่ะอีก สี่ห้า มื้อนะครับผม ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ